สวัสดีพี่น้อง FC นะครับผม หลังจากกินข้าว เช้าแล้วเนาะ ทีมงานป๋าเอกเราก็ลงมือแล้วครับ วันนี้ โชเฟอร์แมคโครเราไปกินข้าวเนาะ ที่หกล้อเรา จัดเองเลยครับ ครับหกล้อดาครับแมคโครเฟยเนาะ แต่ดีดีครับพี่น้อง เวลาคนขับเรา มีธุระเราก็ ขับเองตักเองวิ่งเองครับ นี่ครับผมเนาะ อย่าลืมฝากพี่น้อง FC นะครับผม ที่ติดตามช่องของผมครับเพื่อนๆนะครับ น้องๆน้าๆ นะครับ ทุกคนครับพี่น้องที่ติดตามช่องชาติชายพาลุยนะครับ ฝากกดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับผม กดไลค์ให้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจนะครับผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้พี่น้อง FC เราได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆครับผม หลังจากเมื่อวานนี้ก็ วิ่งกันหมดวันครับ ตักเองตักเองครับผม ทีมงานยางเก้านะครับ ของ เถ้าแก่เราครับป๋าเอกอะ3 คันครับ รถร่วมอยู่2 คันเนาะ ผมก็เพิ่งมาวิ่งร่วมนักแกนะครับ ขับเองตักเองครับผม โอบีนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่อง4 สูบหรือเปล่า4 สูบนะผมว่านะครับ เครื่อง4 ขับเองตักเองครับ